สวัสดีครับผมมาบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็เพจ เอส ซี ซี Big Bike นะครับบน Facebook นะตรงนี้ไหมหรือว่าน้าต้องอยู่ตรงนู้น เอาไง เอาไงอ่ะตรงนี้โอเคนะผม มืดปะวะ อ่ะไม่ได้ไม่ได้มานะครับผมวันนี้ก็ เอารถมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับเป็นสีแดง คันสุดท้ายในร้านผมแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเฉพาะตัวสีดำปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นรถที่ Honda เอ่อออกศูนย์มา ได้ประมาณปีกว่า สอง ปีแล้วนะผมรุ่นนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมในตลาดทีเดียว เนื่องจากนะเอ่อความแรงอัตราการกินน้ำมันการสวิตที่ถูก แล้วก็เป็นรถของ Honda ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมออกศูนย์ทุกอย่างนะผมขอดูเลขไมล์แป๊บนึง นะ คันนี้บางเดิมออกศูนย์ทุกอย่างนะครับ นะผมขอปรับก่อน เอออันนี้น้ำมัน ว้าว เลขไมล์อยู่แค่ หกพัน เอง ว่าแล้วทำไมมันใหม่มากนะผมใหม่ไม่ใหม่นะผมดูที่ เลขไมล์แล้วก็ดูที่ดอกยางเป็นหลักนะโอเคตัวนี้นะครับเล่าก่อนนะเป็นตัว ห้าร้อยซีซี นะอยู่ในค่าของ ห้าร้อยซีซี กระบอกสูบจริงอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี นะครับผม ก็แรงม้าอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ตัวน้ำหนักตัวรถประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกลบแล้วกันเนาะอ่ะ แล้วก็คันนี้นะครับข้อดีของมันคือ อัตราเร่งที่ดีมากอัตราเร่งหมายถึงยังไงเวลาบิดมันติดมือนะผมบิดปุ๊บแซงปั๊บได้เลยไม่ต้องรอรอบหรือว่าไม่ต้องเออเค้นกำลังเครื่องอะไรมากนะตัวนี้ก็อ่ะดูที่ชุดหน้านะครับผมตัวนี้ชุดหน้าก็จะเป็นเอ่อไฟ แอล อี ดี คู่นะแล้วก็มี เอ่อเป็น fairing เลียนแบบทรง ram air นะครับแล้วก็ยางดันลอปขอบสิบเจ็ดตัวนี้เดิมโรงงานดอกเต็มแล้วก็ใหม่มากดิสเบรกเดียวนะครับผมแต่ว่าเป็นดิสเบรกใหญ่ปั๊ม Nissin สอง pot แล้วก็ เอ บี เอส นะตัวนี้ชิวหน้าจะเป็นชิวหน้าเดิมนะครับแต่ทำการ wrap สติกเกอร์แล้วเรียบร้อยมือเบรกมือคลัตช์ตัวนี้นะผมตัวนี้จะเป็นมือเบรกเอ่อจะเป็นปั๊มนะผม Nissin เป็นปั๊มเหรียญอย่างนี้วิธีการปรับก็ง้างคลัตช์ออกนะครับแล้วก็หมุนเหรียญปรับ ต้องการคลัตช์ชิดเข้ามาหน่อยก็ปรับให้มันชิดแค่นี้เองนะครับผมใช้งานได้ดีตัวสวิตช์นะครับผม off run อยู่ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มพาไฟผ่าหมากตรงนี้ เวลาเอ่อขอทางฉุกเฉินหรือว่าเกิดอุบัติเหตุข้างหน้านะครับตัวโช้คสามารถปรับระดับได้นะอันนี้ปรับหนืดแข็งได้ก็ปรับขึ้นลงได้ตามปกตินะครับกุญแจแบบป้องกันการขโมยนะ เอช ไอ เอส เอส หรือว่า Immobilizer นะครับตัวสติกเกอร์ถังเดิมโรงงานเเดิมโรงงานอยู่ครบถ้าสติกเกอร์นะครับผมลูบดูแล้วมันลื่นอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นสติ๊กเกอร์แท้โรงงาน เพราะว่ามันติดสติ๊กเกอร์แล้วก็เคลือบแลกเกอร์อีกทีนึง แต่ว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นรอยเขาเรียกว่าเป็นรอยอะไรนะเอ่อรอยต่างชั้นนะผมรอยขูดแสดงว่ามันมันเคยแปะสติ๊กเกอร์มาใหม่ แสดงว่ารถเคยชนรถเคยทำสีมานะครับ อันนี้ไม่มี แล้วก็ดู fairing ดู fairing ข้างนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอีกเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้เป็นรอยขูดปกติ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้เคลือบแลกเกอร์เหมือนตัวถังนะครับผมนะแต่ว่าจะมันจะไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะ หมายถึงว่ารอยสติ๊กเกอร์เฉยๆ ตัวถังนะครับผมเลขเครื่องอยู่ครบ ตัวนี้เฉพาะเลขเครื่องนะอยู่ครบ ตัวน็อตนะครับไม่ได้มีตรงไหนปรับแต่งเลย มีแค่ตัวนี้ น็อตฝาน้ำมันเครื่องใส่ของแต่งเฉยๆฝากระปุกเบรกน้ำมันหลังนะครับ อยู่ครบนะอยู่ในขีด high กระทุงคลัตช์น้ำมันหลังไม่มีรั่วนะครับ สวิงอาร์มหลังอยู่ครบไม่มีบิดบีเบี้ยวนะครับผมเดี๋ยวมาดู อีกจุดหนึ่งนะผมเวลารถเกิดอุบัติเหตุครีบปลาหลังเนี่ยมันจะมีตำหนินะครับผมมีเบี้ยวบ้างหักบ้างถลอกบ้าง แต่อันนี้คือว่าเดิมมากดิสเบรกบางเดิมนะครับ อันนี้ก็สอนวิธีดูรถไปในตัวเลย เวลาดูรถแต่ละรุ่นดูแต่ละยี่ห้อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อะไหล่เดิมข้างหลังของมัน หางปลาเดิมนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนล้มนะ อาจจะมีตัวนี้ที่ไม่ได้ใส่กรอบป้ายนะผมแค่นั้นเองนะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ มาดูข้างๆนะ การเบรกนะครับผมไม่คดไม่บิ่น ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันขยับชึกชักชึกชักชึกชักสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเคยแปะมาหรือว่าเคยทำมานะผมแต่นี้เบรกเหยียบแน่นนะครับ สายถักอยู่ครบนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะ แข็งเครื่องอะไรสภาพดีนะชวนป่วยปีแปลกกอมาก ไฟเดิมของมันนะครับ จะเป็นไฟแบบก้ามปูไฟหูกระต่ายนะแล้วแต่คนเรียก แล้วก็สามารถใส่ไฟเลี้ยวแปะได้นะครับ เพิ่มความคล่องตัว โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมเปิดราคาเลยแล้วกันนะ คันนี้คันนี้มืดไหม ไม่มืดหรอกนะนะคันนี้นะผมนะ วางดาวเริ่มต้นเครดิตดีดาวที่ เก้าพัน จบนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์โอนรถภาษีพรบนะ แต่ถ้าว่า ไม่เคยมีประวัติไม่เคยออกรถมาก่อนนะครับ วางดาวที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบนะ สิทธิพิเศษนี้เฉพาะเ, เดือนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จัดส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศไทยด้วยถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ แท้ๆ ออกศูนย์ไม่ถึงปี เลขไมล์แค่ หกพัน กิโล โคตรคุ้ม โคตรสวยนะครับผม ตัวถังบางเดิม แลกเกอร์บางเดิม สติ๊กเกอร์ สี่ ชิ้นอยู่ครบ ข้อดีของคันนี้คือว่าใหม่เหมือนมือหนึ่ง แต่ราคาแค่มือสองนะครับ ผ่อนอยู่แค่ สี่พัน สี่ ปีแค่นั้นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท่อเบาๆก่อน ก็เป็นรถ หกพัน กิโลนะครับที่ ได้ท่อสองรูจากโรงงานมา ท่อเดิมท่อ เอ็น เอ นะอ๋อ เข้าเกียร์ไว้ ลืมลืมลืม เมื่อกี้เหยียบเกียร์เล่นนะผม เข้าเกียร์ไว้ นะผมอัตราเร่งดีนะผมเครื่องเย็นๆก็เร่งขึ้นสบายนะ โอเคครับ สนใจคันนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะผมโอนจองแค่ สองพัน วันรับรถจ่ายแค่ เจ็ดพัน นะครับ จบนะฟรีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะคลิปนี้ไปก่อนไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับผม